นักวิทยาศาสตร์ของจีนนะคะค้นพบไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ยุคต้นจูราสสิกในมณฑลยูนานทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนโดยมีรายงานว่าฟอสซิลที่พบนั้นอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ ไชน่ามีเดียกรุ๊ปรายงานว่าสถาบันบรรพชีวินวิทยาสัตว์มีกระดูกสันหลังและมนุษยวิทยาโบราณของจีนได้ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่านักวิทยาศาสตร์ของทางสถาบันได้ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ในยุคต้นจูราสสิกและตั้งชื่อว่าลี่ซูหลงหวังซื่อ ฟอสซิลนี้เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์สกุลซอโรโพโดมอฟยุคแรกๆที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะที่พบในมณฑลยูนนานตัวอย่างฟอสซิลอยู่ในสภาพที่ได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดีซึ่งประกอบไปด้วยส่วนกะโหลกที่มีสภาพสมบูรณ์และมีความยาวประมาณ 40 เซนติเมตร กับส่วนกระดูกสันหลังส่วนคอจำนวน 9 ชิ้นถูกขุดพบในปี 2550 ที่บริเวณแอ่งฉวนเจียหมู่บ้านตาลีซู่ในเมืองลู่เฟิงซึ่งการค้นพบครั้งนี้ได้เพิ่มความหลากหลายของไดโนเสาร์ในพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมากขึ้นและทำให้เข้าใจถึงวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ซอโรโพโดมอฟที่แยกตัวออกไปจากในยุคแรกๆมากขึ้น